รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปลงพื้นที่เชียงใหม่กันดีกว่านะครับ นักศึกษาเกือบ 5,000 คนแห่สมัครคนละครึ่งพลัส นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลีเทคนิคล้านนา เกือบ 5,000 คนแห่สมัครคนละครึ่งพลัส อายุตามเกณฑ์ ได้ใช้ลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองค่าใช้จ่ายอาหารกลางวันในวิทยาลัย เปิดเทอมวันแรกวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลีเทคนิคล้านนาเชียงใหม่ ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 เกือบ 5,000 คน อาจารย์ประสิทธิ์ชูดวง รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษา และอาจารย์คันชิต เมฆคลารองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
สวัสดีค่ะ ถ่าย TikTok
ได้รณรงค์ให้นักเรียนที่มีอายุตั้งแต่
เร็วเข้าแถวเร็ว
16 ปี เข้าร่วมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสถือเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล
เอา
และเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา อาจารย์ประสิทธิ์ชูดวง
เปิดเทอมวันแรกค่ะ
รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาเผยว่ามีนักศึกษาที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการเกือบทุกคน
อู้ อู้แหละ แต่งหน้าวันเดียวเหรอ อ๋อ
แต่ตามเกณฑ์ต้องอายุ 16 ปีขึ้นไปทำให้นักศึกษาบางราย บางส่วนใหม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ หลังจากได้คำแนะนำประชาสัมพันธ์โครงการนี้แก่นักศึกษาเพราะเป็นประโยชน์ในการใช้จ่ายรับประทานอาหารกลางวันแบ่งเบาภาระผู้ปกครองลงไปได้จากใช้วันละ 100 ถึง 200 บาทก็จะลดเหลือทำให้เงินเหลือ 100 ถึง 200 บาทแต่ละวันขยายเป็น 2 วัน เพราะจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ได้ประชาสัมพันธ์ต่อร้านค้าในโรงเรียนให้เข้าร่วมโครงการช่วยกระตุ้นยอดขายได้เพิ่มขึ้นซึ่งนักเรียนเกือบ 4,000 คนแล้ว ร้านค้าตลอดจนคณาจารย์ยังได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งหลายคนเคยร่วมโครงการแต่ได้ลบแอปพลิเคชันไปทำให้ต้องมาสมัครลงทะเบียนใหม่ แต่ก็รู้ผลภายใน 3 วัน หากทุกคนผ่านเข้าร่วมโครงการนี้ ผลที่ได้ผู้ปกครองลดภาระค่าใช้จ่ายลงได้ นักศึกษาใช้ไม่หมดยังนำไปใช้ต่อจนครบตามกำหนดตามจำนวนบางรายต้องอยู่หอพักช่วยลดค่าอาหารเย็นได้อีก ด้วยโดยเฉพาะร้านค้ายอดขายเพิ่มแถมมีเงินหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย